ขอบคุณร่างกายที่ต่อสู้กับเราไปในวันนี้จนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ข้อที่สองนะครับสิ่งที่เราจะต้องขอบคุณข้อที่สองคือความรู้สึกครับความรู้สึกนะที่ทำให้เรารู้สึกว่าการรักตัวเองเนี่ยมันมีคุณค่าแค่ไหน ข้อที่สามนะครับขอบคุณจิตใจนะครับขอบคุณจิตใจที่วันนี้ไม่ว่าเราจะเจอสถานการณ์แบบไหนไม่ว่าเราจะเจอพลังลบอย่างไรจิตใจเราก็ยังฮีลตัวเองแล้วก็คอยคิดหาพลังบวกคอยเติมเต็มพลังบวกให้กับตัวเองขอบคุณเขาครับ ต้องมีสตินิ่งเย็นให้ได้ค่ะอาจารย์โค้ชสอนมาแบบนี้ค่ะได้เปลี่ยนแปลงตัวเองดีขึ้นมากค่ะใช่ครับนิ่งให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้ใครกดโกรธผมเนี่ย <laughs> โกรธอะไรพูดคุยกันนะครับพูดคุยกันนะ สวัสดีค่ะอาจารย์เย่นอนไม่หลับอยู่ค่ะขอบคุณค่ะครับผม มันจะทำให้เรานอนหลับง่ายขึ้นด้วยนะมันจะทำให้เรานอนหลับง่ายขึ้นด้วยมันเป็นการเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าชัตดาวน์สมองนะครับปกติแล้วสมองเรามันจะทำงานตลอดเวลาเวลาเราคิดมันก็จะคิดมากคิดนู่นนี่นั่นสุดท้ายคนนอนไม่หลับมันก็คือคนคิดคนที่คิดฟุ้งซ่านนั่นแหละครับคนนอนไม่หลับ แต่การที่เราทำแบบนั้นมันจะเป็นการชัตดาวน์สมองชัตดาวน์ความคิดของเราแล้วเราก็รู้จะรู้สึกผ่อนคลายจะรู้สึกมีความสุขก่อนนอนนะครับการที่เราทำให้ตัวเองรู้สึกมีความสุขก่อนนอนรู้สึกผ่อนคลายก่อนนอนได้เนี่ยมันจะทำให้เราหลับสนิทมากขึ้นและจะทำให้เราตื่นมาแล้วก็สดใสมากขึ้นด้วยนะครับ คือการเริ่มต้นที่ดีนะครับการเริ่มต้นระหว่างวันที่ดีการเริ่มต้นในตอนเช้าทุกๆวันที่ดีมันจะส่งผลกับการดำเนินชีวิตของเราระหว่างวันถ้าเราเริ่มต้นด้วยความสดใสเริ่มต้นด้วยรอยยิ้มแน่นอนวันนั้นทั้งวันจะเป็นวันที่ดีแต่ถ้าเราเริ่มต้นตื่นมาเหมือนนอนไม่อิ่ม หน้าบูดหน้าบึ้งตื่นมาอารมณ์ไม่ดีหงุดหงิดแน่นอนครับวันนั้นทั้งวันจะกลายเป็นวันแย่ๆของเราทันทีมันเป็นจุดเริ่มต้นเห็นไหมถ้าเราเริ่มต้นดีทุกอย่างก็มีชัยไปกว่าครึ่งเพราะฉะนั้นแค่นั้นเองนะครับแล้วเราจะเริ่มต้นดีอย่างไรเราก็ต้องจุดจบให้ดีด้วยตอนจบก่อนนอนเนี่ยเราจะต้องนะเห็นไหมเราก็จะต้อง ก่อนนอนเตรียมความพร้อมให้ดีแล้วก็ พักสมองอ่าปลดปล่อยสมองแล้วก็ชัตดาวน์มันแล้วก็ให้เขาได้พักผ่อนเต็มที่เสร็จแล้วตื่นมามันก็จะสดใส นะครับ ความทุกข์หลอนทั้งวันค่ะขอสุขตอนนอนขอบคุณค่ะ ครับผมในระหว่างวันเราก็มีวิธีการนะผมก็ได้แนะนำไปแล้วในระหว่างวันถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยครับเราจะต้องใช้จิตใจเราในการควบคุมความคิดเหล่านั้นนะครับนี่คือการฮิวตัวเองระหว่างวัน ใช้ใช้จิตใจนะครับใช้สติใช้จิตใจในการควบคุมความคิดความคิดเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายร่างกายกับร่างกายกับจิตเนี่ยมันแยกออกจากกันนะครับทำไมคนเราเนี่ยถึงรู้สึกว่าเหมือนมีสองคนอยู่ในตัวเราคนเดียวส่วนหนึ่งก็ ด้านหนึ่งก็เป็นด้านที่ชอบไปตามอารมณ์ทำตามอารมณ์ด้านหนึ่งก็เป็นเรื่องของความคิดมันก็จะเหมือนกับว่าเถียงกันนะครับเหมือนกับจิตกับใจเถียงกันแต่จริงๆแล้วจริงๆแล้วนะครับคำว่าใจนี้มันก็คือส่วนหนึ่งของร่างกายนั่นแหละครับส่วนหนึ่งของร่างกายมันก็เป็นสมองเรานี่แหละสั่งส่วนจิตเนี่ยจิตเนี่ยเป็นตัวที่กำหนดถูกผิดให้กับชีวิตนะครับถ้าเราตามตามใจทำตามใจตัวเองนั่นแหละครับเราก็จะกลายเป็นคนที่ ไม่ดีเป็นคนที่ทำอะไรผิดๆถูกๆทำไม่ได้ถูกต้องทั้งหมดทำตามแต่ใจตัวเองกลายเป็นสุดท้ายแล้วเราก็ไม่ประสบผลสำเร็จในชีวิตแต่ถ้าเรารู้จักควบคุมนะครับใช้สติใช้จิตของเราเนี่ยควบคุมความคิดนะควบคุมใจของเราให้ได้เนี่ยเราจะสามารถประสบความสำเร็จไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามเราก็จะประสบความสำเร็จได้ง่ายวันนี้เรามาฝึกควบคุมนะครับถ้าในระหว่างวันเนี่ยมันมีความคิดเกิดขึ้นเราต้องใช้จิตในการควบคุมนะครับหายใจเข้าลึกๆก่อนเลยอันดับแรกหายใจเข้าลึกกลั้นหายใจ ห้าถึงเจ็ด วินาทีแล้วค่อยๆคลายมันออกช้าๆมันจะทำให้เรามีสติเกิดขึ้นในฉับพลันพอเรามีสติแล้วสติตัวนั้นแหละครับจะควบคุมจิตได้พอเราใช้สติควบคุมจิตได้เราก็จะบอกได้ว่า สั่งร่างกายได้ว่าหยุดคิดนะเรื่องนี้ไม่ดีนะเรื่องนี้ทำให้เราทุกข์ใจนะหยุดคิดนะมันก็จะหายออกไปทันทีเพราะฉะนั้นจะต้องฝึกร่วมด้วยนะฝึกร่วมด้วยนะครับ ลูกหนูเขากลับสอนหนูนะคะแนะนำแม่ดีมากๆหนูสบายใจขึ้นนะคะเวลาคุยกับเขา อายุเท่าไหร่ถ้าลูกโตแล้วพูดได้ครับถ้าลูกโตแล้วเนี่ยคุยได้แต่ถ้าเกิดว่าลูกยังเด็กต่ำกว่าสิบห้าปีเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับยังอยู่ในช่วงที่หัวเรี่ยวหัวต่อแล้วก็ เด็กจะกลายเป็นเด็กเก็บกดทันทีเด็กจะคิดมากทันทีตัวอันนี้ผมเองเลยประสบการณ์จากตัวเองเลยนะครับประสบการณ์จากตัวเองเรา เรารับรู้เรื่องราวแต่เราไม่รู้วิธีการแก้ไขครับเราไม่รู้วิธีการจัดการกับความรู้สึกเราไม่รู้วิธีการจัดการกับปัญหาเราก็จะกลายเป็น เก็บมาเป็นเหมือนมีปมทันทีนะครับมันจะรู้มันจะบั่นทอนตัวตัวเขาเองนะครับ นะครับก็เคล็ดลับก็บอกไปแล้วเนาะง่ายๆนะครับง่ายๆทำไม่ยากแต่ขอให้ทำทุกวันนะครับบางคนนี่แหละเราเรียนรู้ฟังก็จริงแต่ไม่เคยเอาไปปฏิบัติตามบอกอาจารย์ทำไมหนูไม่เห็นผลลัพธ์เลยทำไมไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลยก็เพราะเราฟังแต่เราไม่เคยทำครับมันจะดีขึ้นได้ยังไงอาจารย์หนูทำตามอาจารย์ทุกอย่างนะหนูเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง แต่ความคิดมันยังลบอยู่เลยความคิดก็เพราะเราไม่เคยฝึกควบคุมความคิดมันก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นนะครับฟังแล้ววันนี้เราต้องเอาไปปฏิบัติตามด้วยไม่มากก็น้อยนะครับปฏิบัติตามน้อยมันก็ได้ผลน้อยปฏิบัติตามหน้ามันก็ได้ผลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่ที่ตัวเราเป็นหลักเลยนะครับถ้าเราเอาไปทำแล้วก็ ทำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เชื่อมั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งคือเชื่อมั่นก่อนสองคือศรัทธานะครับแล้วผลสุดท้ายคือบารมีมันจะเกิดนะครับเชื่อมั่นศรัทธาบารมีเกิดแน่นอนนอนไม่หลับเลยอาจารย์กังวลทุกอย่างครับผมค่อยๆค่อยๆเคลียร์นะอันดับแรกหนึ่งหนึ่งเราจะต้องรู้ตัวเองก่อนนะครับเราจะต้องรู้ตัวเองก่อนว่าวันนี้เราคิดเกี่ยวกับเรื่องอะไรเราทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องอะไรนี่แหละการที่ผมให้การที่ผมแนะนำไปเมื่อสักครู่นะการที่ผมบอกว่าให้เรานอนนะครับนอนแล้วก็นอนในท่าที่สบายกางขาออกแล้วก็เอาแขนแนบลำตัวกางมือออกแบบนี้นะครับแบมือออกแบบนี้แล้วก็วางแนบลำตัวข้างลำตัวเสร็จแล้วก็ถามตัวเองว่าวันนี้เราทำอะไรไปบ้างในกิจวัตรตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นนะครับมันจะทำให้เราได้ทบทวนนะครับพอเรารู้แล้วว่าอ๋อวันนี้ทั้งวันเนี่ยเราคิดถึงเรื่องเดียวเลยเราคิดถึงแต่เรื่องคนรักนอนไม่หลับเลยฟุ้งซ่านกังวลอ่ะเรารู้แล้วถูกไหมครับพอเรารู้นะครับพอวันนี้เรารู้วันพรุ่งนี้มาเนี่ยพอเราตื่นมาพรุ่งนี้เราจะตื่นมาด้วยความสดใสละพอเราตื่นมาด้วยความสดใสเราจะจับอารมณ์เราได้ทันครับพรุ่งนี้มาเราก็จะมาคอยมาจดจ้องมันละอ่ะเมื่อไหร่มันจะมาความคิดมาโอเคถ้าความคิดมาเราจะต้องทำตามที่อาจารย์แนะนำนะหายใจเข้าลึกๆแล้วก็กลั้นหายใจ ห้าถึงเจ็ด วินาทีเราจะรู้ตัวเองทันทีแต่ถ้าเกิดว่าเรา เราไม่เคยทบทวนตัวเองครับพอความรู้สึกมันเกิดขึ้นจนจนเราดิ่งไปแล้วครับจนเราดิ่งจนเราโอ้โหทุกข์ใจไปแล้วเราถึงมาเอ้านี่เรากำลังคิดทุกข์อยู่เหรอเราก็มารู้ตัวตอนที่มันมันไม่ทันแล้วจริงๆความคิดเหล่านั้นเราจะต้องตัดมันตั้งแต่อ่าไม่เกินห้ามเกินสิบห้าวินาทีถ้ามันเข้ามาในหัวเราเกินสิบห้าวินาทีมันจะกลืนกินเราทั้งตัวเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้มันเกินนะครับอย่าให้มันเกินสิบห้าวินาทีตัดมันยิ่งตัดเร็วเท่าไหร่มันจะยิ่งออกจากหัวเราเร็วเท่านั้นนะครับต้องลองดูนะครับต้องลองดูนะ